อ่ะ Ledger Support นะครับ ผมมาส่องที่ตัว Twitter ของ Ledger นะครับ X ข้างในก็ติดตามอยู่ตลอดแหละเมื่อคืนนะครับ ก็มีการประกาศเรื่องของไอตัว malicious นะครับ malicious push place นะครับ ก็มีการอัปเดต Ledger แล้วกันนะครับ แล้วก็มีการประกาศออกมาว่ากรุณาอย่าใช้ Ledger ไปต่อกับ DApp ต่างๆ ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันอันตรายเหลือเกินนะจริงๆเมื่อคืนก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำคลิป พิเศษขึ้นมาออกมาบอกหรือเปล่านะ แต่ว่าก็เป็นประกาศของ Ledger นะเนี่ยคืออัปเดตอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าผมก็กะว่าตอนเช้าน่าจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มนะ ปรากฏว่ามันก็มีอยู่นิดนึงนะ ก็ไอ้6ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยสักประมาณตอนตี 3นะที่ออกมาบอกว่าตอนนี้ Ledger ได้มีการ Connect Kits นะ 1.18 is now fully propagated นะฮะเรียบร้อยแล้วกับ Ledger นะ Wallet Connect and confirm that the malicious code was deactivate นะครับ เพราะมันเกิดไอตัว malicious code บางอย่างที่อยู่ใน Ledger ที่ทำให้คุณเนี่ย เมื่อคุณไปต่อกับ DApp ต่างๆ แล้วเนี่ย มันจะ pop up หน้าตาwallet ออกมา คือเท่าที่ผมทราบนะ ผมมันไม่ได้โดนนะ ต้องบอกก่อน มันจะ pop up หน้าตา MetaMask อะไรออกมาอีกอันหนึ่งทับไอของจริงนึกออกป่ะเวลาคุณจะเอาไปต่อ Ledger ถูกป่ะคุณจะเอา Ledger ไปต่อกับ MetaMask สมมตินะ คุณก็ กด MetaMask ตรงมุมขวาบนใช่ป่ะ แล้วก็มันก็จะ drop ลงมา แล้วมันก็ connect connect อะไรอย่างนั้นว่าไป แต่ไอลักษณะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเหมือนมันมีหน้าต่างหลอกขึ้นมาทับอีกที แล้วคุณก็คิดว่าไอ้นั่นน่ะ ไอ้ที่มัน drop ลงมาน่ะ มันคือของจริง แล้วคุณก็ต่อกับ MetaMask ในนั้น จริง ๆ ที่คุณต่ออยู่อ่ะ ไม่ได้ต่อกับ MetaMask นะ คุณต่อกับ another things นะ <laughs> another things พูดแบบนั้นแล้วนะครับ ก็ คือโดนอ่ะนะ โดนแฮ็กโดนเฮิร์กโดนเกี้ยงอ่ะ อันนั้นอ่ะนะ ถ้าคุณไปต่อไว้นะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็วุ่นวายชิบเป่งนะ มีการ ประกาศนะว่าอย่าไปต่อนะโน่นนี่นั่นถึงขนาด Ledger ประกาศเองนะวุ่นวายไปหมดคำถามก็คือว่า e malicious code เนี่ยไอ้โค้ดที่มันเป็นโค้ด scam โค้ดที่มันมา phishing มาตกเงินชาวบ้านเนี่ยมันอยู่มานานแล้วยังนะแล้วโดนกันไปก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าแล้วตอนนี้คือเราอาจจะโดนไปแล้ว เราไปเคยไปต่อไปแล้ว แล้วเราก็ไม่เริ่มไม่แน่ใจว่าวันหนึ่งตื่นมาเนี่ย wallet เราจะมีเงินอยู่หรือเปล่านะอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะถึงแม้ว่า Ledger จะมีการประกาศออกมาอย่างรวดเร็วว่าอัปเดตแล้วแก้แล้วเอาออกไปแล้วโค้ดนั้น หนึ่งนะคำถามที่อยากจะถามก็คือ คุณปล่อยให้มันมีอีโค้ดแบบนี้ได้ยังไงคำถามที่หนึ่งนะคุณเป็นระดับเนี้ยนะบอกเลยว่ามันก็เป็น ระดับต้นๆของโลกนะเกินการทำกระเป๋าเนี่ยนะฮะเนี่ยแหละคือคุณปล่อยให้มันเป็นเรื่องนี้ได้ยังไงนะอย่างที่สองก็คือแน่ใจนะมันไม่มีอันที่สอง หนึ่งคือมันปล่อยให้มีได้ยังไง คือถ้ามันมีอันที่หนึ่งมันจะมีอันที่สองไหมแล้วเอาออกหมดหรือยังเหมือนมันมีหลายจุดแต่เอาออกแค่จุดเดียวอะไรเงี้ยคือมันมีคำถามมากมายอ่ะแต่ว่าถึงแม้จะมาอธิบายอย่างเงี้ยก็ ใจชื้นได้หน่อยแต่ ส่วนตัวนะก็ บางอย่างก็ถ้ามันมีในยี่ห้ออื่นเนี่ย Trezor ก็ไปแต่ Trezor เนี่ยมันก็จะเก็บมันจะซิ่งมากไม่ได้ไงมันจะไป เหรียญแปลกๆมากไม่ได้เอาคอยมันจะเหนื่อยนะอันนี้คุณก็ทราบกันดีนี่ไอ้ Ledger เนี่ยมันก็ซิ่งสุดละคุณสายซิ่งอ่ะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ มันก็อยู่ใน Ledger เนี่ยแหละแล้วมันนั่งภาวนาก็เหนื่อยใจนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ ไม่รู้ว่ะส่วนตัวเนี่ยผมก็เคยเตือนเรื่องนี้มาสักพักนะก็บอกแล้วว่า ถ้า Bitcoin เนี่ย คุณก็ไปเก็บ Bitcoin เนี่ยผมไม่ได้เก็บในไอ้ Ledger เลยนะสารภาพ ผมไปเก็บอันนี้มันไม่ค่อยหวือหวาไม่ต้องมีฟังก์ชันเยอะเพราะผมไม่คิดจะไปต่ออะไรมากมายอยู่แล้วโอนเข้ากระเป๋าตังค์อย่างเดียวด้วยซ้ำนะไปต่ออย่างอื่นแทบไม่ได้เลยผมมี กระเป๋าตังค์ต่างหากแยกเก็บ Bitcoin ไว้เลยนะก็ อันนี้เก็บ Bitcoin อย่างเดียวไม่มีการทำอย่างอื่นไม่มีการไปต่อ DApp อะไรทั้งนั้นนะฮะก็จะต่อก็ต่อเมื่อมีโอนเข้าไม่ต่อถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่ได้มีอะไรนะ อันนี้ก็จะคือความ safe ที่สุดถ้าคุณอันนั้นคือกระเป๋าตังค์การออมแล้วที่คุณจะออมอัลฟาที่เป็น ตัวที่คุณจะเก็บยาวแต่คุณไม่ได้จะเอาไป ฟาร์มอะไร ไปทำอะไรแปลกๆไปเล่นอะไรเงี้ยคุณก็ควรมีอีกอันหนึ่งเอาไว้เก็บ e alpha นี้โดยเฉพาะสำหรับผมเนี่ยผมก็แยกเลย Bitcoin อันหนึ่ง เอาคอยที่เป็นอัลฟาอันหนึ่งนะเพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงไม่เท่ากันบางคนเก็บรวมกันนะก็แล้วแต่แต่ว่า ก็กระเป๋าตังค์ก็ไม่ได้แพงมากอะเอาจริงๆนะคุณลงทุนเหรียญเนี่ยไม่ทานประทานโทษคุณเคยจดตัวเลขไหมที่คุณซื้อไปเท่าไหร่ เงินตั้งเยอะตั้งแยะนะแต่พอให้ซื้อกระเป๋าตังค์บอก แพงเปลือง มันคิดอย่างนี้มันไม่ได้นะ มันเหมือนซื้อเฟอร์รารี่เหรอลัมโบแล้วก็ ไม่ลงทุนที่จอดรถเลยนะไปเช่าที่จอดรถข้างนอกจอดเราไปจอดข้างถนนเอาเงี้ยมันเสี่ยงนะ <laughs> มันเสี่ยงนะนี่มันก็ที่จอดรถมันก็ดีหน่อยนะไม่งั้นเนี่ยตื่นมารถไม่อยู่นะหายนะคือก็ต้องไปหาที่มันก็กระเป๋าตังค์อะนะที่เก็บมันควรจะต้องลงทุนหน่อยเพราะวะนะฮะมันไม่ได้แพงเท่าไหร่หรอกหลักพัน <laughs> ไม่ต้องให้พูดหลายรอบนะแล้วผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียการไปเชียร์ให้ซื้ออะไรนั้นนะผมไม่เคยได้ หากำไรอะไรอยู่แล้วนะครับคุณก็ไปซื้อเอานะส่วนตัวผมก็ซื้อจากเว็บโดยตรงเลยจากต่างประเทศเขาส่งมาแล้วก็จ่ายภาษีไปตรงไปรษณีย์นะร้อยหลักร้อยอ่ะ100 กว่าบาท เสร็จแล้วนะมันไม่มีอะไรค่าส่งก็ส่งฟรีคุณก็หาดีๆแล้วกันนะกระจอกกระจายกันให้ดีส่วนตัวมองว่าความน่าเชื่อถือช่วงนี้ Ledger แย่นะมันโดนหลายเด้งแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะ Ledger ก็ดูแย่มากแล้วนะมันจะอะไรนักหนาก่อนหน้านี้นู้นเลยก็ปล่อยให้โดนแฮ็กอะไรนะแฮ็กไอ้สมัยนู้นนะครับใครทันยุคนั้นก็ไอ้แฮ็กอะไรอะแฮ็กเว็บไซต์นะแล้วคุณก็โดนตกข้อมูลเรื่องของอีเมลอะไรไปวันดีคืนดีก็จะมีอีเมลส่งมาให้คุณไม่ใช่จาก Ledger นะจากอะไรก็ไม่รู้ถ้าคุณกดลิงก์ไปคุณก็โดน phishing นะอันนี้ก็ ก็ดอกหนึ่งแล้วนะ แต่เขาบอกว่ามันเป็นแค่เว็บไซต์ที่โดนแฮ็กตัว Ledger ไม่โดนแฮ็กพอให้กับภัยได้นะ แต่ว่าถ้ามันจะบ่อยขนาดเนี้ย มันเหนื่อยนะ มันนอนนอนอยู่มันนอนไม่เต็มอิ่มเนี่ย มาเกิดเรื่องตอนตี 3เนี่ยกูนอนอยู่ตื่นมาเฮ้ยอ้าวเฮ้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรไปกับเขาแล้ว คือโดนไปกับเขาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไงนะฮะอันนี้คือจุดถึงที่ผมมองนะแต่ว่าโอเคมันอัปเดตแล้วนะ malicious code เนี่ยนะฮะ 1.18 เนี่ยแต่ มันก็เป็นแค่เขาบอกนะหนึ่งคือเอาออกหมดจริงอะจริงหรือเปล่า 2 คือมีอีกหรือเปล่า และ3เนี่ยข้างหน้าคุณจะมีอะไรอีกนะเป็นผมเนี่ยบางอย่างก็ เหนื่อยใจนะย้ายๆไปบ้างก็ดีนะฮะก็หาทางเลือกไว้หลาย ๆ ทางแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเหรียญซิ่งบางเหรียญมันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องเก็บกันไปDApp ที่โดนก็จะมีพวกซูชินะฮะใครไปต่อซูชิ Zipper นะครับผมว่าไอ้ Zipper Revoke Cash เนี่ยจะน้อยแต่ซูชิเนี่ยใครไปเล่นนะฮะ ระวังนะฮะ บางถ้าคุณตื่นมาแล้วยังมีของอยู่อ่ะ คุณรีบออกเลยนะฮะสำหรับ DApp ที่คุณไป DApp ที่เมื่อกี้พูดมาทั้งหมดนะฮะ Sushi Zipper แล้วก็ Revoke Cash นะฮะอันนี้คือตัวที่โดน ย้ำ คนที่ไปต่อไว้ ถึงจะต่อมาก่อนหน้านี้แล้วก็มีแอบเสียวนะ แอบเสียวเป็นผมก็เสียวนะครับถึงจะต่อนานแล้วผมต่อมานานแล้วพี่ 3 เดือนที่แล้ว นั่นแหละ ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้เสียวสันหลังไปหมดแล้วนะครับ ย้ายออกไปเลยนะตื่นมามันไม่มีตังค์แล้วมันก็ไม่มีใครช่วยคุณได้ไงคุณจะไปร้องแร่แหกกระเชิงกับใคร มันก็ไม่มีใครคืนเงินให้คุณได้นะ จะด่า Ledger ไป Ledger มันคืนไหมมันก็ไม่คืนนะมันเนี่ย ดูแลตัวเองนะนะฮะอดีตพนักงาน Ledger phishing แล้ว <laughs> ยัง access GitHub Ledger ไอ้นั่นแหละคือความน่ากลัวของไอ้พนักงานข้างในนะก็รู้เห็นเป็นใจกันเองเนี่ยแล้วก็มาเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามีเก็บโค้ด อะไรไว้นะที่ส่ง seed phrase อะไรไว้ข้างในอีกนะก็ก๊อปไว้อีกชุดหนึ่งเนี่ยมันก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เหนื่อยหน่อยนะฮะแต่ Ledger Live ไม่เป็นไรนะฮะ Ledger Live ไม่เป็นไร แต่ว่าส่วนตัวมองว่าหาทางเลือกไว้ดีกว่านะฮะคุณจะต้องรอให้มันเกิดเรื่องแล้วเรื่องเล่าไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้ายังไม่โดนก็ถ้าโดนไปก็แสดงความเสียใจด้วยนะถ้าไม่โดนก็ว่าไป อย่าเพิ่งไปต่อเลยช่วงนี้ต่อให้เขาบอกอัปเดตแล้วก็อย่าเพิ่งไปต่ออย่าเพิ่งไปเล่นอะไรมากมายนะครับก็พักไปพักหนึ่งก่อน ถ้าบางเหรียญมันย้ายออกไม่ได้เข้าใจนะก็อย่าเพิ่งไปเล่นนะเล่นแล้วมัน เสียวอะช่วงนี้นะฮะอาจจะมี DApp ตัวอื่นที่มันไป activate กับไอ้ malicious code ด้วยนะฮะส่วนนี้ อ่ะประมาณนี้นะฮะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ Have a nice day. Bye bye.